ที่นี่เราไม่เผาฟางแล้วนะคะ เพราะเรามีรายได้จากการขายฟาง เอามาเป็นทุนในการเตรียมแปลงรอบถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรก้าวหน้า โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ณัฐวดีชัยเสมสุข นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่อำเภอภูเขียวค่ะ เราจะมาดูการบริหารจัดการแปลงใหญ่ข้าวในอำเภอภูเขียวกันค่ะ ข้าวนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดชัยภูมิค่ะ โดยจังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ 1,600,000 ไร่เศษค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์กข6และข้าวเจ้าดอกมะลิ 105 ซึ่งอำเภอภูเขียวค่ะ มีพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 200,000 ไร่ค่ะ เป็นพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ 110,000 ไร่ คิดเป็น 57% ของพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาดูการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรค่ะ ของกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่ที่ 9 ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งทางกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มนี้ค่ะ ได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรกลทางการเกษตร ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดนะคะ ซึ่งในการทำนา1ไร่ค่ะ เราจะมีเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะ ที่ประกอบไปด้วยฟางข้าว และตอซังข้าวค่ะ ก็ใน1ไร่นะคะ ก็จะมีเศษวัสดุตรงนี้นะคะ เหลือไม่น้อยกว่า 450 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าทางกลุ่มมีการบริหารจัดการยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายมนตรีอดภัยครับ ประธานแปลงใหญ่ข้าวผักปัง อีกตำแหน่งหนึ่งก็ประธานแปลงใหญ่จังหวัดชัยภูมิครับผม ครับในส่วนของการบริหารจัดการแปลงคือจะเป็นการอัดฟางออก จากแปลง เอาไปใช้ในส่วนของวัสดุคลุมดิน แล้วก็ส่งเป็นอาหารสัตว์ของฟาร์มโคกระบือต่างๆ ในพื้นที่ ที่เราเลือกที่จะไม่เผาก็จะเป็นการ ลดต้นทุนของค่าใช้จ่ายในส่วนของปุ๋ยเคมี เพราะว่าการทำนาของผมเจอปัญหาของราคาข้าว ที่ตกต่ำย้อนไปอีก 5 ปีที่ผ่านมา ก็ จะเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของค่าปุ๋ยได้ก็เลยจัดการอัดฟางออก เพื่อจะเป็น ค่าใช้จ่าย ในการ ซื้อวัตถุดิบเป็นปุ๋ยเข้ามา เพราะว่าเราเอาฟางไปจำหน่าย ครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราไม่เผาฟาง เราจะเป็นการ นำจุลินทรีย์มาย่อยฟางข้าวที่เราเก็บเกี่ยว โดยการย่ำแบบที่มีลักษณะมีน้ำครับผมเพื่อเป็นการเร่งให้การย่อยสลายนั้นกลับมาเป็นปุ๋ย
เชื้อจุลินทรีย์ย่อยสลายวัสดุอินทรีย์ทำปุ๋ยหมักนะครับ ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ มีคุณสมบัติในการย่อยสลาย ฟางข้าวหรือตอซังต้นข้าวนะครับ ในสภาพที่ มีความชื้นหรือมีน้ำขังนะครับ ในแปลงที่นาตรงนี้นะครับ ได้ใช้เชื้อจุลินทรีย์ไปแล้ว 7 วัน นะครับ ซึ่งในคำแนะนำก็คือมันสามารถที่จะย่อยสลายและสามารถมาหว่านข้าวได้ภายใน 7-10 วันที่ผ่านมานะครับ จากการสอบถามผู้ที่ใช้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีฟอง นะครับ ในช่วงวันที่3เนี่ยเยอะมาก นั่นคือการย่อยสลายนะครับ
ครับก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรที่คิดจะเผาก็เป็นการเผาเงินเผาปุ๋ยทิ้ง
อืม
ผมทำมาเนี่ยเข้าปีที่ 6 แล้ว
อืม
ผมลดต้นทุนโดยการนำฟางข้าวเนี่ยกลับมาเป็นปุ๋ย
อืม
โดยการ ย่ำแล้วก็หาจุลินทรีย์น้ำหมักอะไรต่างๆ มาหมักเพื่อจะเร่งการ ย่อย ของตอซังให้กลายเป็นปุ๋ยครับผมปีที่แล้วผม ทำนา100 ไร่ ทำข้าวส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยภูมิ ผมใช้ปุ๋ยทั้งหมด 25 กระสอบ
อืม
เพราะว่าเป็นผลเนื่องจากผมไม่เผาฟางมา 5-6 ปี ก็เลย ทำให้เราลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงครึ่งต่อครึ่งเลยครับผม
ค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะคุณมนตรีโอดประภัยนะคะเกษตรกรต้นแบบเรื่องการทำนาของอำเภอภูเขียวนะคะก็นอกจากจะเป็นเกษตรกรต้นแบบที่มีการใช้เทคโนโลยีนะคะมีการจัดการพื้นที่อย่างคุ้มค่านะคะจะเห็นได้ว่าดำเนินการทางการเกษตรเนี่ยเป็นไปตามหลักการแปลงใหญ่ทุกมิติเลยตั้งแต่หนึ่งเรื่องของการลดต้นทุนนะคะจากการจัดการเศษซากวัสดุนำไปกลับไปใช้เกิดประโยชน์นะคะเรื่องของการเพิ่มผลผลิตก็มาจากการจัดการพื้นที่นะคะเพิ่มผลผลิตเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะคะมีการจัดการเรื่องตลาดนะคะรวมทั้งมีการจัดการภายในแปลงนะคะในกลุ่มให้มีความเข้มแข็งมีการจัดการเรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็ขยายผลนะคะไปสู่การปฏิบัติก็จะนำไปซึ่งการกินดีอยู่ดีมีรายได้ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าหากเราไม่เผาตอซังและฟางข้าวค่ะ ก็จะเป็นการรักษาอุณหภูมิของโลกไม่ไปเร่งให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอุบัติเหตุที่เกิดจากควันไฟค่ะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าหากเรามีการไถกลบฟางข้าวลงไปนะคะ ก็จะทำให้เป็นการเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุภายในดินด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่มนตรีโอดประภัยค่ะ ประธานแปลงใหญ่ข้าวและประธานแปลงใหญ่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ร่วมแชร์วิธีการบริหารจัดการแปลงข้าวที่ไม่เผาสำหรับ EP หน้าค่ะ เราจะไปพบกันที่ไหน อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เกษตรกรยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
หยุดเผาเราทำได้